จับจับตัวเสือได้จับตัวเสือ
จับไป ไอ้โอ้อันนี้ระเบิด
น้ำหนักอะไรนะ
จับได้น้ำหนักนี่แหละ
เอา น้ำหนักเท่าไหร่นะ
เออ
จะข้ามกัน
ดูทั่วทั่วทั่วเลยห่วย เบิ่งได้เบิ่งได้
เดี่ยว
เอาตัวเสือ
เดี่ยวกัน
เออมันต้องไปนั่นแหละ
โอ้ย
ของแท้อีก
ทำนี่
จิ๋วแล้วก็ฝันดีนะครับจิ๋ว
อันนี้ไม่ติดชื่อ
2 เดือนแล้ว
เออย่าอะไร
จะไปทะเลาะกันได้เด้อ
จับอยู่ที่แล้วอย่าไปเล่าเลย
ปิดไฟครับ ปิดไฟสปอตไลท์ครับ ไปแล้วครับผู้กล้าหาญครับ
ต้องปีนบันไดคือไม่ใช่ได้จ้า
ตัวเตี้ยวคนแม่
บ่ได้ซื้อแล้วบ่มีแล้วงบประมาณเบิดแล้ว
พระรูปเป็นสีเขียว
เอามันก็เบิดแล้วนะ
พระหิน
คืนเขาเบิดแล้วสิ
เออคืนเขาเบิดแล้ว
อาจารย์ครับรูปปั้นพระมันก็เป็นสีพระ
โซลาร์เซลล์
เหยียบมันสุดเลย
นี่คือโซลาร์เซลล์
มันเหยียบสุดบ่ นี่ก็เหยียบเลย
เรื่องขาเมื่อเลยเด้อ
ขึ้นมานี่
ทางไหนตั้งทางนั้นละ
ได้หมดได้หมดอะไรกันนะ ครับแม่ครับแม่ เนี่ยเข้าไปใกล้ๆ
เออบ้านนั่นแหละถูกต้องเลยครับ เดี๋ยวเลยทีนี้
ไปลองมือ
เอาไปเอามาเนาะหักเนาะ ครับ
ว่าเหรอน้ำหนักน้อยๆนะ
มันมีอันเล็กกันขาดอะไร
เราเป็นมาอย่างดีอยากจะน้ำหนักได้ถล่มมือบ่ถล่มมือไปเห็นบ่
ได้
น้ำหนักไหวครับไหว
ไป
เอาเลยจะเขา
ปิดนี่
อาจจะขึ้นเป็นอย่าง
ยับเข้าไปอีกยับเข้าไปอีกใกล้ๆเออ เนี่ย
ในรูปมันตรงนี้เนี่ย
ได้เราบ่ให้บิณฑบาตได้ เรียนกันไปว่าเด้อ ไปทำแม่กับไป
บักตัว
ผมยังพามันนอนอยู่ใต้โต๊ะมองกันทางชาย
บั กเสือเสือเหลือง
เสือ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 
มันยังบ่เรื่อง ถ้ามันเรื่องซะก่อนแหม มันยังบ่ชินเลย
เอียงนะครับ เอียงนะครับ
ฮะ
ให้มันเอียงนะครับ
มันยังบ่ทันได้ชิน
มันเพิ่งมาอยู่บ่ครับ
สพีเร็วๆ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโย
เราเป็นบ่บัด
เอาเร็วๆเร็วๆ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวานชนสีเลสนิจจพุทธาปจายโนจาตาโลธรรมาวันทันติอายุวโนสุขังพลัง พระราม
มา
ครับ
ตามหลัง
เอาผู้เดียวนู้เอา
บ่
ห่าน
เดี๋ยวค่ะ
โอ้
ข้าท่อง
เออท่องบ่ปิด
ย
บ่ได้ เดี๋ยวค่ะ
เอาจะทา
มันผมทำว่าเป็นผมพอแต่บวช
เอาสพีมึงนู้เอาสองท่อน
เดี๋ยวค่ะผมพอแต่บวช40,000
โอ้ยสี่มือกับได้
บ่ได้ครับ
เออ
ผมบวชครั้งแรกในชีวิตเอง
บัว ปอใด
ปีนี้ป.4 ปีนี้ครับ
ปสี่ปีนี้
ขึ้นป.4 ปีนี้ล่ะ
ปีหน้าปสาม
บ้า
บ่
ปีหน้าปีห้าเอ้ย
ปปีห้า
ปีหน้าป.5
บ่
โอ้พูดลิ้น อาจารย์ครับอันนี้กินได้บ่ครับ
บ่ได้จามมาปลูกมื้อเช้านี่
เอ้ามันคือสิปงไว้แท้ครับ
เอา
ตาไปเอาต่อมา
เอากกมันมาเลย
แม่น
ปี
บ่ครับ
เร็วๆ
ผมบวชใหม่ครับ
เอาสับปะโลเอาสับปะโล สับปะโลเนาะ เอาบ่ได้สั่นเพลนได้บัดนี้
ยังว่าท่องบ่เป็นครับ
เอา
ครับ
เอา
บ่เป็น
เร็วๆ
โลกาวินิโมโตน่ะ บ่เป็นอีกบัดนี้
เอา
ให้ผมให้อ้ายผมแทนเลยครับ
บ่แล้วเอาผู้เดียวเว้ยเอาสักที
บ่
อืมเออ อืม
ของมึงตัวไหน
เออ
บวชใหม่ครับ
เออ เออ
ปีหน้าเป็นป.4เอ้ยปีนี้ขึ้นป.4 ไหม
โอ้ ปีหน้า ปีนี้ป.4 ปีหน้าป.3
บ้าป.5
บ่เออแต่เอา
ต้องขอพ่อแม่ ต้องขอพ่อแม่เปิ้ล
บ่แม่นนี่จับกันเด้อ
ผมเคยเอ็ดอยู่
ไป
คนที่บ่เป็นก็บ่เป็น
เรียนสูง
อืม